กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็ในเกม Solo Leveling ARISE นั่นเองครับผมซึ่งเปิดให้บริการแล้ววันนี้สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ส่วน PC ตอนนี้ยังไม่มีให้ดาวน์โหลดแต่คาดว่าน่าจะวันนี้แหละเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เปิดบริการประมาณ 15 นาฬิกาของวันนี้ใช่ไหมโอ้โหบอกได้เลยว่าเปิดแบบฟ้าผ่าเปี้ยงนะครับผมไม่ทันตั้งตัวบางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยนะครับผมมันเปิดจริงๆหรอเพราะว่าจริงๆมันควรจะโปรโมทหนักก่อนหรือเปล่าระบบเน็ตมาเบิลกว่าจะเปิดจริงแต่อันนี้อยู่ดีๆนะครับผมคิดอยากจะเปิดก็มาเปิดเลย <laughs> ใช่ป่ะดังนั้นผมขอยืนยันได้เลยว่าเป็นการเปิดบริการจริงแล้วนะครับผมแต่เป็นการเปิดบริการแบบ soft launch นะครับผมความหมายของ soft launch ก็คือเปิดให้บริการบางประเทศซึ่งบางประเทศในที่นี้นะครับผมก็จะมีทางด้านของเซิร์ฟเวอร์ไทยละหนึ่งนะครับผมส่วนเซิร์ฟเวอร์อะไรอีกนั้นไม่รู้นะครับผมเอาเป็นว่าเปิดแค่บริการไม่กี่ประเทศเท่านั้นถามว่าเขาเปิดแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อรับฟังความคิดเห็นว่าอย่างเช่นเซิร์ฟไทยบอกโอ้โหระบบตรงนี้แม่งโอ้โหโคตรไม่ดีเลยนะครับผมกระแสตอบรับไม่ดีก่อนที่เขาเนี่ยจะมีการเปิดให้บริการเป็น global ใช่ไหมเขาก็ควรที่จะปรับปรุงในส่วนตรงนั้นก่อนที่จะเอามาเปิดนะครับผมไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ได้กระแสตอบรับทั่วประเทศนะครับผมถ้าเกิดว่าอยู่ดีมาเปิดเป็นทางด้านของ global ทีเดียวเลยดังนั้นเขาจะมีการเปิดเป็น soft launch โดยปกติแล้ว soft launch เนี่ยก็จะมีการเปิดแค่แคนาดานะครับผมแต่อันนี้ไม่รู้คิดยังไงเอาเซิร์ฟไทยเข้าไปด้วยก็ถือว่าดีนะครับผมส่วนข้อดีข้อเสียนะครับผมเรามาพูดกันก่อนว่า soft launch เนี่ยข้อดีคืออะไรข้อดีคือเราเนี่ยได้เล่นก่อนครับส่วนข้อเสียคือ patch ยืดเยื้อครับผมยืดเยื้อจนกว่าทางด้านของเซิร์ฟ global จะเปิดเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็รวมกับเซิร์ฟทางด้านของ global อยู่ดีเนาะอย่างเช่นคุณอาจจะเจอตู้กาชาประมาณ100 วันนะครับผมจนกว่าทางด้านของเซิร์ฟ global จะเปิดพอเซิร์ฟ global จะเปิดอาจจะเป็นทางด้านของ30 วันสุดท้ายของตู้กาชาจะหมดแล้วอะไรประมาณนี้เนาะดังนั้นมันก็จะมีการยืดเยื้อเพื่อรอทางด้านของเซิร์ฟ global นะครับผมเข้าใจตรงกันดังนี้เนาะดังนั้นเปิดจริงเรียบร้อยแล้วก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ iOS แล้วก็ Android นะครับผมแล้วก็มีทางด้านของเวอร์ชัน PC อีกด้วยโดยลิงก์เว็บเนี่ยผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปกันแล้วกันเนาะทีนี้นะครับผมเรามาทำความเข้าใจก่อนว่า Solo Leveling Gameplay เนี่ยมันเป็นประมาณไหนเนาะสำหรับ gameplay นะครับผมให้ทุกคนเนี่ยคิดถึงเกมที่เปิดก่อนหน้านี้เลยอย่างเช่น One Punch Man World นั่นเองครับระบบการต่อสู้ก็จะเป็นสไตล์นั้นเลยแต่ถ้าเกิดว่ามันเหมือน One Punch Man World เนี่ยมันก็จะแบบเฮ้ยไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นใช่ไหมล่ะมันก็แบบเกมซ้ำๆกันจริงๆไม่ได้ซ้ำนะผมแค่ผมบอกว่าระบบการต่อสู้นะครับผมเกมเนี่ยมันจะเป็นออกแนวนั้นนะครับผมโดยตัวละครในเกมนี้เนี่ยก็จะมีทางด้านของ skill ต่อสู้นะครับผมแล้วก็ skill ulti ใช่ไหมล่ะอ่ะก็ตามปกติของเกมนี้เลยแต่นะครับผมเราสามารถไปสุ่มอาวุธได้แล้วก็เอามาใส่ให้กับตัวละครซึ่งตัวละครเนี่ยก็จะมีการโจมตีปกติตามอาวุธที่ใช้อย่างเช่นใช้ดาบสั้นก็จะโจมตีในท่าทางของดาบสั้นใช้อาวุธถุงมือมือเปล่าก็จะใช้เป็นต่อยใช้อาวุธปืนก็จะใช้เป็นการยิงนะครับผมขึ้นอยู่กับที่ว่าเราเนี่ยได้มีการยัดอาวุธอะไรนะครับผมใส่ให้กับตัวละครนั้นๆที่เราเนี่ยได้มีการเล่นนั่นเองนะครับผมและยังไม่ได้หมดแค่นั้นครับอาวุธชิ้นนั้นเนี่ยยังมีความสามารถในเรื่องของการใช้ skill อาวุธแล้วก็ใช้ skill ulti อาวุธโอ้โหคุณก็จะเห็นได้เลยว่าเฮ้ยทำไม skill ของเกมนี้เนี่ยมันมีเยอะแยะใช่ครับมันมีทั้ง skill ตัวละครแล้วก็ skill ทางด้านของอาวุธแล้วก็เสียแบบคูณ2นะครับผมเสียทั้งอาวุธเสียทั้ง ตัวละครนะครับผมโอ้โห เงินไหลกันอย่างแน่นอนสำหรับเกมนี้ แต่ว่าเฮ้ยมันก็แปลกใหม่ดีนะ ถ้าเกิดจะให้ผมพูดว่ามันใกล้เคียงกับเกมไหนอีก ผมยกตัวอย่างเป็นในด้านของ Tower of Fantasy กันแล้วกัน คุณอาจจะเห็นตัวละคร ตัวไหนก็ตามใช่ไหมมันก็สามารถใช้อาวุธได้ แต่ตัวนี้มันมี skill ของตัวละครติดตัวนะครับผมแล้วก็มีทางด้านของ skill อาวุธติดตัวนั่นเอง บอกได้เลยว่ามันแบบฉ่ำๆแน่นอน และทีนี้ตัวละครเอกของเราเท่าที่ผมไปนั่งดูมานะครับผมก็จะสามารถเลือกคลาสอาวุธได้นะ แล้วแต่ทุกคนครับว่าอยากจะให้ตัวละครเอกของเรามีอาวุธประจำตัวอะไรนะครับผมซึ่งจะประกอบไปด้วยนะครับผมที่ผมหามาได้นะ นั่นคือดาบใหญ่คาตานะมีดคู่นะครับผมธนูสมุทเวทแล้วก็ปืนคู่มีดสั้น ผมให้ดูเพียงแค่บางอันก็พอนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากไปศึกษาเพิ่มเติมในอาวุธนั้นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับผมแล้วก็บอกด้วยว่าเฮ้ยอันนี้เป็นคลิปของธนูนะ ทุกคนก็ไปดูว่าเฮ้ยชอบ gameplay แบบไหนนะครับผมชอบ gameplay ธนูเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นในเกมเนี่ยเราก็ไปเลือกธนูในการเล่นนะครับผมโอ้โหบอกได้เลยว่าทั้งภาพเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้โหโดนตกไปแบบสุดๆนะครับผม <laughs> ทีนี้นะครับผมขอพูดอีกเรื่องหนึ่งกันแล้วกันว่ามันไปคล้ายคลึงกับเกมไหนอีก นั่นคือ Honkai Impact 3 ครับเรื่องการสับเปลี่ยนตัวละครเนาะถามว่ามันเหมือนยังไงเวลาเราสับเปลี่ยนตัวละครจาก A นะครับผมเป็นตัวละคร B แล้วตัวละคร B เนี่ยก็จะมีแอนิเมชันนะครับผมออกมาโจมตีก่อนนะครับผมแล้วเราก็สามารถใช้งานตัวละครนั้นๆได้ <laughs> นะครับผมก็สนุกเข้าไปใหญ่อีกนะครับผมเป็นการรวมแบบโอ้โหหลายเกมมากนะครับผมซึ่งตอนนี้ขอยอมรับตามตรงเลยว่าผมเนี่ยยังไม่ได้อ่านนะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้ดูอนิเมะด้วยตอนนี้ดองอนิเมะไว้สักให้มันจบภาคหนึ่งไปก่อนนะครับผมค่อยไปนั่งดูเอาเนาะโอเคเอาล่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมหยิบยก gameplay มาพูดถึงในด้านของการเปิดแบบ soft launch นะครับผมว่าคืออะไรก็พอแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีเนาะหลังจากเกมเปิดจริง แล้วก็เราจะมาสรุปข้อมูลกันอีกทีนะครับผมอันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามผมไปด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมบอกได้เลยว่าเกม Solo Leveling เป็นอีกเกมหนึ่งที่จะมาอยู่ในคลังเกมของผมนะครับผมดังนั้นวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes you're on my way fuck you bitch กูไปสักทีไอ้สัสไม่ว่าเวลาที่กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลง